กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภาครับ เป็นโอกาสอย่างดีอย่างยิ่งครับที่รัฐสภาได้มาอภิปรายเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในวันที่ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันครบรอบ 89 ปีการเปลี่ยนแปลง การปกครองของประเทศเรา วันที่ 24 มิถุนายน 2475 เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งในประเทศนี้ เป็นจุดที่ให้กำเนิดระบบรัฐสภาเป็นวันที่ไพร่ฟ้าเปลี่ยนมาเป็นพลเมือง เป็นเจ้าของประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเสมอกัน วันที่ 24 มิถุนายน 2475 ยังเป็นจุดกำเนิดของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเรามาอภิปรายกันในวันนี้ แก่นแกนที่สำคัญที่สุดของรัฐธรรมนูญหลังเหตุการณ์ 24 มิถุนายน 2475 ปรากฏอยู่ในมาตราแรกครับท่านประธานซึ่งบัญญัติไว้อย่างเรียบง่ายว่า อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย นี่คือเจตจำนงที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบการเมืองจากระบอบเจ้าชีวิตมาสู่ระบอบกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญสร้างสถาบันการเมืองที่ยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของราษฎรหาใช่อำนาจที่ทำนาบนหลังราษฎร เป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่สำคัญยิ่งในการปกครองแบบประชาธิปไตย ถึงกระนั้นวันนี้คือวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ผ่านไปเกือบ 90 ปีครับ เจตจำนงสำคัญนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะแรงต้าน การแย่งชิงอำนาจ การทำรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทำให้สังคมไทยยังย่ำอยู่กับที่เหมือนเป็นวงจรอุบาท ครั้งแรกที่เกิดการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญก็คือปี 2490 ซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบของการยึดอำนาจในประเทศไทยหลังจากนั้นเรื่อยมาคือการทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญทำรัฐธรรมนูญฉบับไหนสืบทอดอำนาจถ้ายังไม่พอใจก็ทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งเป็นวนเวียนเป็นวงจรอุบาทที่ไม่รู้จบ วุฒิสภาที่เรารู้จักกันในวันนี้ก็กำเนิดขึ้นจากการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญครั้งแรกนี่แหละครับ เราถูกสอนให้จำกันมาผิดๆตลอดว่าวุฒิสภามีหน้าที่ในการช่วยกลั่นกรองกฎหมายแต่แท้จริงแล้ว หลักที่แท้จริงของวุฒิสภาไทยก็คือการเป็นหนึ่งในกลไกที่คอยกดทับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งให้อยู่ข้างใต้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มีครั้งเดียวครับที่เรามีสมาชิกวุฒิสภาจากการเลือกตั้งนั่นคือวุฒิสภาภายใต้รัฐธรรมนูญ 2540 แต่สุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปธงเขียวก็จบชีวิตอันสั้นลงด้วยการรัฐประหาร 2549 หลังจากนั้นการเมืองไทยก็ถอยหลังลงคลองเรื่อยๆมาจบที่รัฐธรรมนูญฉบับคสช.ณ ปัจจุบัน ท่านประธานครับ เมื่อเราพูดถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของสังคมไทยก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญปี 2540 การปฏิรูปการเมืองและการจัดทำรัฐธรรมนูญในครั้งนั้นถูกออกแบบด้วยโจทย์ แล้วก็สถานการณ์การเมืองเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นหลงเชื่อกันว่าทหารได้กลับเข้ากรมเข้ากองกันเรียบร้อยแล้ว จะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแล้ว ปัญหาหลักในตอนนั้นของการเมืองไทยก็คือ เหลือเพียงแค่การทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองพรรคการเมืองไม่มีความเป็นสถาบัน แล้วก็รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ ดังนั้นรัฐธรรมนูญ 40 จึงพยายามออกแบบให้เน้นระบบ 2 พรรคการเมืองใหญ่ครับ ภายใต้การกำกับควบคุมขององค์กรอิสระต่างๆ ที่หวังว่าจะเป็นนกลไกในการถ่วงดุลตรวจสอบอำนาจ นอกจากนั้นก็ยังจะมีการเพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ผลของรัฐธรรมนูญ 40 ประสบความสำเร็จครับ ทำให้เรา มี รัฐบาลที่มีเสถียรภาพสูงมาก พี่น้องประชาชนก็ได้รับผลประโยชน์จากการแข่งขันเชิงนโยบาย แต่ต่อมาก็เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ในปัญหาเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุล การใช้อำนาจ แล้วก็การแทรกแซงในองค์กรอิสระ ซึ่งผมเชื่อครับว่าถ้าเราปล่อยให้สังคมของเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ และคอยช่วยกันแก้ปัญหาด้วยตัวของพวกเราเอง การเมืองไทยจะก้าวไปข้างหน้าอีกมากมายมหาศาล แต่ถ้าว่า การเมืองที่มีเสถียรภาพก็ถูกตบหน้าถูกกระชากให้ตื่นขึ้นมาพบกับการเมืองที่เป็นจริง การเมืองที่เป็นจริงเมื่ออดีตประธานองคมนตรีท่านหนึ่งได้ไปบรรยายที่โรงเรียนนายร้อยจปร.ต่อหน้าผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นว่าเราเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ซึ่งไม่ได้มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ จากนั้นท่านก็เปรียบเปรยว่ารัฐบาลเป็นเพียงแค่จ็อกกี้ รัฐบาลเป็นเพียงแค่เด็กขี่ม้า แต่ไม่ใช่เจ้าของม้า ท่านพูดชัดครับว่าเจ้าของม้าไม่ใช่ทั้งประชาชน หรือไม่ใช่แม้กระทั่งรัฐบาลพลเรือนด้วยซ้ำไป ซึ่งนี่ก็เป็นปฐมบทที่สุดท้ายจบลงด้วยการก่อรัฐประหารในปี 2549 โดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเมื่อรัฐประหารปี 2549 ไม่สำเร็จ เป้าหมายยังไม่สำเร็จก็เกิดการรัฐประหารอีกครั้งในปี 2557 อันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับคสช.และนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ณ ปัจจุบัน หากผมต้องกล่าวอย่างรวบรัดที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2549 จนถึงวันนี้คือความขัดแย้งทางการเมืองที่ ชนชั้นนำกลุ่มหนึ่งไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนโดยการแสดงผ่านอำนาจการเลือกตั้งในระบบรัฐสภา ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้ต้องการจะสื่อสารครับว่าตลอด2วันที่ผ่านมาเราเถียงกันผิดโจทย์ เราหาคำตอบกันผิดคำถาม ประเด็นที่เราควรนำมาเป็นโจทย์ในการพิจารณาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้และในอนาคตไปข้างหน้าเป็นปัญหาที่ว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนี้เป็นของใคร ซึ่งนี่ก็เป็นปมปัญหาใจกลางที่ยังไม่ลงตัว นับตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2475 นับร่วม 90 ปีมาแล้วเราก็ยังเถียงกันไม่จบ ปัญหาใจกลางของการเมืองไทยที่เกี่ยวว่าการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรานั้นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณสสสวครับ ไม่ใช่เรื่องสิทธิเสรีภาพที่เป็นเพียงแค่กระดาษเปื้อนหมึกที่เราพูดได้แต่เราปฏิบัติไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องระบบเลือกตั้งที่หวังว่าจะมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุดเพราะต่อให้ใครเลือกตั้งชนะท่วมท้นเพียงใด มีเสถียรภาพเพียงใดพวกเราก็เป็นได้เพียงแค่เด็กขี่ม้าซึ่งม้าอาจพยศอีกเมื่อไหร่ก็ได้ตามคำสั่งของเจ้าของม้า ท่านประธานครับตราบใดที่เรายังแก้ปมปัญหาใจกลางนี้ไม่ได้เราก็จะไม่สามารถหลุดออกจากหลุมดำทางการเมืองนี้ได้ และสังคมไทยที่เรารักก็คงจะไม่มีศักยภาพไม่มีสมาธิเพียงพอในการที่จะไปพัฒนายุทธศาสตร์ของชาติในการพัฒนาเศรษฐกิจ เราก็คงจะไม่มีเวลาเพียงพอในการคิดช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อยทลายทุนผูกขาดที่เกาะแน่นอยู่กับการเมืองที่ผูกขาด เราก็คงจะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะไปนึกถึงเรื่องของสวัสดิการทั่วหน้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ในโลกใบใหม่ เราก็จะไม่มีเวลาไม่มีสมาธิไปนึกถึงเรื่องการยกเครื่องระบบการศึกษาให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกสังคมโลก เมื่อมองเห็นการเมืองที่เป็นจริงเช่นนี้ผมและพรรคก้าวไกลครับจึงเสนอ ให้รัฐสภาเร่งเดินหน้าจัดทำประชามติ จัดทำประชามติเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพื่อให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้แสวงหาฉันทามติร่วมกันว่าระบบการเมืองแบบไหนที่เรา ยอมรับกันได้พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันได้ถึงแม้ว่าความคิดความฝันอุดมการณ์ของเราจะต่างกันมากสักเพียงใดก็ตามและนี่คือก้าวแรกในการหยุดวงจรอุบาท ทางอำนาจนี้เสียทีหนึ่ง ท่านประธานครับในการลงมติเฉพาะหน้าวันนี้ผมและพรรคก้าวไกล ขอเชิญชวนครับให้สมาชิกรัฐสภาผู้ยังห่วงใยในอนาคตของบ้านเมืองเราช่วยกันโหวตเพื่อหยุดแผนการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อต่ออายุระบอบประยุทธ์และร่วมมือร่วมใจกันโหวตเพื่อปิดสวิตช์สวเพื่อเปิดประตูบ้านแรก ในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนจริงๆให้ได้ หากเรา ไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบนี้จะไม่มีความหมายครับเป็นเพียงแค่ละครตบตาประชาชนฉากใหญ่ ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพร ผ่านไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านที่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถเหนี่ยวรั้งเข็มนาฬิกาไว้ได้ ผมขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดีเห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลาที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและได้มีโอกาสรับรู้กับตาของท่านเองกับหูของท่านเองว่าผู้คนและยุคสมัยจะตราหน้าพวกท่านว่าอย่างไรไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติเรา ขอบคุณครับ